ข่าวดีวันที่หนึ่งกรกฎาคม2,566บัตรคนจนคนกลุ่มนี้รับเงินเข้าบัตร1,200บาทดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลังสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท,ท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ผลอุดธรนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกแล้วมีผู้ผ่านเกณฑ์2 6 6 9 6นคนตรวจสอบรายชื่อได้3ช่องทางถากยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่26มิถุนายนนี้เริ่มใช้สิทธิได้วันที่1กรกฎาคม66และรับสิทธิย้อนหลัง3เดือนกระทรวงการคลังประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบอุดหน มีผู้ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติรอบอุทธรจำนวน26,696คนโดยสามารถตรวจสอบผลการพิจารณาได้3ช่องทางดังนี้ 1. ตรวจสอบทางเว็บไซต์ https: welfare. mof. go. th ตั้งแต่เวลา6นาฬิกาถึง23นาฬิกาของทุกวัน 2. ตรวจสอบที่หน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง7หน่วยงานได้แก่ ธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยธนาคารทกสสำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครและศาลาว่าการเมืองพัทยา 3. สอบถามค Call นเตอร์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโทร2 2 1 0, 9 9 3 4 4 5 วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาทำการ8นาฬิกา30นาทีถึง17.30นาฬิกาส0นาทีสำหรับผู้ที่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติรอบอุธทร์จ,จะต้องดำเนินการขอให้ดำเนินการดังนี้ 1. ยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินหรือธนาคารทอกอสอได้ตั้งแต่วันที่12มิถุนายน2566เป็นต้นไป โดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดในการยืนยันตัวตนด้วย 2. เมื่อยืนยันตัวตนเสร็จแล้วสามารถตรวจสอบสถานะการยืนยันตัวตนที่เว็บไซต์ https welfare mof go t h หรือติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่หน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง7หน่วยงานหรือโทรศัพท์สอบถามได้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามเวลาทำการของแต่ละหน่วยงานได้ในวันถัดไป 3. ธนาคารทกสและธนาคารออมสินจะให้บริการยืนยันตัวตนจนถึงวันที่27สิงหาคม2566ส่วนธนาคารกรุงไทยยังไม่มีกำหนดวันสิ้นสุดการให้บริการทั้งนี้ผู้ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติที่ดำเนินการยืนยันตัวตนสำเร็จทุกขั้นตอนภายในวันที่กำหนดจะสามารถเริ่มใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้ดังนี้ 1. วันที่ยืนยันตัวตนวันที่12มิถุนายนถึงวันที่26มิถุนายน66เริ่มใช้สิทธิได้ตั้งแต่วันที่1กรกฎาคม66และรับสิทธิย้อนหลัง3เดือนตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน66ทําให้วันที่1กรกฎาคม66จะได้รับเงินรวมทั้งสิ้น1,200บาทคือเป็นเงินของเดือนกรกฎาคม300บาทและเป็นเงินย้อนหลัง3เดือนอีกเดือนละ300บาท รวมเงินย้อนหลัง3เดือน900บาท 2. วันที่ยืนยันตัวตนวันท э ี่27มิถุนายนถึงวันที่26กรกฎาคม66เริ่มใช้สิทธิได้ตั้งแต่วันที่1สิงหาคม66และรับสิทธิย้อนหลัง4เดือนตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคม66 3. วันที่ยืนยันตัวตนวันที่27กรกฎาคมถึงวันที่26สิหงหาคม66เริ่มใช้สิทธิได้ตั้งแต่วันที่1กันยายน66 และรับสิทธิย้อนหลัง5เดือนตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนสิงหาคม66 4. วันที่ยืนยันตัวต,วตนวันที่27สิงหาคมถึงวันที่26กันยายน 66. 66เริ่มใช้สิทธิได้ตั้งแต่วันที่1ตุลาคม66และรับสิทธิย้อนหลัง6เดือนตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดื <mercial S 2> <jokes S 3> อนกันยายน66 5. วันที่ยืนยันตัวตนวันที่27กันยายน66เป็นต้นไป เริ่มใช้สิทธิได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งของเดือนถัดไปแต่จะไม่ได้รับสิทธิย้อนหลังสำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท,ท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะขอบคุณค่ะ